สำบายดีพี่น้องปองไป บรรยากาศยามแลงนะพี่น้อง โอ้อาทิตย์ใกล้สิอัสดงแล้ว ผมก็สิเฮ็ดสวนครัวผมก่อน นี่ก็สิปลูกกวางตุ้งแน่ ปลูกกวางตุ้งตัวนี้ปลูกคะน้า อันนี้เป็นปลูกขิงไว้เนาะ ปลูกขิงก็กระส่ายไว้กิน ก็ขนปุ๋ยหมักมาใส่เด้พี่น้อง ก็สิปลูกนั่นปลูกนี่ไว้กินซุอย่างล่ะอยากกินหยังก็ปลูกปลูกปลูกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ถ้าอยากกินหยังก็ปลูกไว้ เมื่อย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 อยู่ออกกำลังกายถือเป็นการออกกำลังกายที่ได้ประโยชน์นะ ขุดดินหดผักแหน่ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้นี่นะ ได้ประโยชน์นะสำหรับผู้ที่มักดอกว่าผมก็มักปลูกนั่นปลูกนี่ ใส่พลังงานกับการปลูกต้นไม้กับการปลูกผักสวนครัวไว้กิน ในหัวในสวนเนาะ บ่ได้ซื้อบ่ได้หาแล้วก็ได้กินของที่มีประโยชน์ ปลอดสารเคมีเฮาบ่ใส่ หยังจักแนว กินของสดๆจากธรรมชาติ เฮ็ดเอาปลูกเอาพี่น้อง เฮาบ่ปลูกเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่ได้กินของดีดอกคนที่เฮ็ดให้เฮานี่ เฮามักกินของงามเขาก็เฮ็ดของงามให้เฮากินอ่าของงามเขาก็ใส่ปุ๋ยเคมีฉีดยาต่างๆเร่งฮอร์โมนต่างๆให้เฮากิน เฮาบ่เฮ็ดเอาเฮาก็บ่ได้กินล่ะ เนาะ เห็นบ่ ให้ผมก็ปลูก ให้ต้นละมุด นี่ก็สิปลูก ผักกวางตุ้งแน่สิเฮ็ดสวนครัวน้อยๆนะ สวนครัว น้อยแล้วก็สิเฮ็ดเรือนอยู่ข้างๆนี่ เอา บรรยากาศมาให้เบิ่งฝนตกลิ่นๆพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตกเย็นสบายดีอยู่แต่แดดมันร้อนไหมฝนลิ่นตกไหม เพิ่นนะ อันนี้ผมก็ปลูกกระชายไว้แน่เนาะปลูกกระชาย ใส่ปุ๋ยหมักไว้ ใส่กระชายปลูกอะโวคาโดแน่มันมักห่มนี่กระชายยัดไว้ยัดไว้ เพื่อสิได้กินเนาะ เอา เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง ไป ขุดหนานผัก ไป ขุดนานผักขุดนานผักไป อ่ะ เฮ็ด เฮ็ดหันมาดู สวัสดีที่สวยสิ เฮ็ดหยังคะ เฮ็ดนานผัก ปลูกผักไว้กิน อ้าวเฮ็ดจอยเฮา
พ่อคุณตรงเลยนะพ่อ
ฝนตกก็สร้างมันดอกก็เย็นๆดี
หนาว
บ่หนาวดอก
พ่อกลับบ้านตกลงแล้ว
ลงเม็ดเลยติ น้องอยู่ไสล่ะจอย
แล้ว
รู้ตัวติ เอา แก้วมาพี่มาพี่แก้ว มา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  จะทำเป็นสวนครัว แก้วมานี่แก้ว เก็บดอกแม่ เอาเร็วมาพี่เร็วมาพี่เร็ว มาพี่ มานี่เร็ว จอยขุดแล้วหรอป่ะจอย เอาไป ไป ไป ปลูกผักไปกิน อู้ทุกคน มีไง ไงเอ้ย ไงเอ้ย ไงแพงนี่ ไงแพงขวัญนี่ อันนี้ปลูกกระไส้ด้วยนี่ ปลูกกระไส้ไป ไปใส่นี่ ฮะ โอ้ยออกเถอะเว้ยมันติดทางตาพอไปไปช่วยจอยขุดไป ไปช่วยจอยขุดไป โอ้ยมันต่ำพ่อแม่ นะ เอาไป ไป โอ้ยตามตากูซะเนาะสู ไป ไปหาจอยพุ่นไปหาจอย โอ้ยมันถูกพ่อแม่ ต้นเอามาใส่เลย ตากแดดไปจักหน่อยก่อนสิไปเอาปุ๋ยมาใส่ก่อน เดี๋ยวจะเอาอัน ปุ๋ยหมักกันใบลำไยมาโปกหนามันคุ้ม ให้แม่เฮ็ดไป เปียวใบไผ่บ่มาเฮ็ดนี่มันเถอะ มาเฮ็ดเป็น คู่มันน่ะ แก้ว การไปใส่นั่นน่ะ ทำงาน สิหาใหม่ขึ้นห้องเลย <laughs> ระวังถูกลูกเด้อ ระวังเลยเด้อ คนหน่อยนี่ก็จะแม่นเนาะสู เธอไปเฮ็ดนานพุ่นไป นานนี่กับพ่อแน่นี่ล่ะ ปลูกเฮ็ดสวนกล้วยไว้อยู่นี่ล่ะ สิเฮ็ดหลายนานอยู่ เอาผักซี่นานหนึ่งกวางตุ้งนานหนึ่งคะน้านานหนึ่งเอาหอมอีกนานหนึ่งก็ได้หอม ปลูกไว้หลายเนี่ยไปกิน ผักหอมป้อมเนี่ย อีตูก็จะมาย้ายไว้แถวนี้ล่ะ ย้ายไปเฮ็ดได้นั่นน่ะปลูกแล้วขิงแล้ว ขิง ปลูกสีห้อยดำๆมันใส่ไว้แล้วขิงนี่นั่นน่ะ จอยมันไปใส่ล่ะ หืมจอยมันไปใส่ ปักปลูกผักกวางตุ้งนะมันเนี่ย <coughs>
พ่อกายสวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังก็
บุพผักกุ้งค่ะ
ปลูกผักกวางตุ้งตัว น้อยเอ้ยอย่าเทนมหลายๆเว้ย อ่ะปลูกเอากวางตุ้งใส่ กวางตุ้งแน่มะเขือแน่คะน้าแน่เนาะ ผมท่านมีเวลาเฮ็ดปานใดเด้อ เฮ็ดนานมาดีๆกัน เออเป็นนานแล้วบัดนี้ พอแล้วยัง สิลงอ่ะเด้ หวานลงเม็ดเลย เอากัน ถือ ใส่กวางตุ้งนะ
ใส่กวางกุ้ง <laughs> เอ๊ะ เพื่อฟางกุ้ง
พูดพูดไปไทยพูด เพื่อเกียร์
ว่าว่าแล้วสิเคลียร์เฮ็ดหยังน้อยๆๆๆ ว่าแล้ว
เฮ้ย ใส่สองซอง
ใส่สองซอง
มีสองซองหมดของกุ้ง
อืมมันหลายไง พูดไปอยู่ไกลๆพูดแม่กลาง
เอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ
เออ พูดดีๆ
สวัสดีพี่น้อง
เอาว่า
อ่าอยู่พะเยา
สวัสดีพี่น้อง พี่น้องไหนจ้อย
อะไรพ่อ ปวดทางกุ้ง
ไป ไปว่านไป พูด จอย เฮ็ดหยัง
พวกเรา
เออไป
พี่น้อง กับเด็กๆ channel
ปลูกมื้อละนิดมื้อละหน่อย
ที่พะเยา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะทางพุ่นน่ะโอ้ยจะแม่นมีความสุข
น้องหาไปไหนเนี่ย
ตัวน้อยพุ่น โอ้ยลม
น้องพูดหน่อยเดี๋ยวก็ทางดุพ่อเนี่ย
ที่นี่ก็ปลูก เสียอีกหลายนานอยู่เดี๋ยว ปลูกจักสองสามนานก่อนมื้อนี้ เอา ตัวนี้สิปลูกคะน้าครับปลูกหยังเธอ คะน้ากับผักซี่ กับบักเขือบักเขือสิไปหยอดไว้ข้างๆหรอก หยอดให้มันมันหยอดไปนี่บ่เอาเบี้ยมันจังให้มันเบี้ยมันเกิดก่อนจังเอา วานอยู่ยมหนึ่งเนาะ เอาจังเอาเบี้ยมันไป ไปเสียบไปข้างๆ ปลูกไว้หลายแนวอยู่เด้ นี่ นี่บ่ล่ะ เอา เอา ปลูกบ่นี่เฮา ปลูกเอาไว้กิน บ่ได้ <coughs> ซื้อบ่ได้หา เนาะ ใส่ขี้งัวใส่ขี้ม้าผสม ลงไปโอ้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  โอ้เหยียบคนเว้ย เหยียบคนหน่อยเว้ย อ่าอ้าวได้สองสองแปลงมานี่ เนาะแก้วเบิ่ง อันนี้ก็บวกเขือเนี่ยเดี๋ยวสิไปลกไปปลูก ถ้าเพิ่น
วานเบี้ยมัน
บ้านเบี้ยมันถ้าเพิ่นกับกวางตุ้งเนี่ยเดี๋ยวอีกสองสามมื้อจังมาเฮ็ดอีกว่ามื้อนี้ค่าเฮ็ดบ้านนะ ค่าปรับปรุงบ้านอยู่นะแก้วนะการเนาะ เอาไป เอาสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะลาก่อน น้องตีติ โอ้น้องตี
โอ้
แก้วไปรังแกพี่เฮ็ดหยัง แก้วแหม่คือไปรังแกพี่ไป กลับบ้านบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องนะ บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายเออแมวแมวห้องยังไงก็แมวเออแมวห้องสั่นเออบ๊ายบายจอยบ๊ายบายอ่ะไป อืม
พ่อกาย
บ๊ายบาย